รู้หรือไม่ว่าเตียงสุขภาพไฟฟ้าไม่ได้เข้าถึงยากอย่างที่คิด ใช้งานง่ายแถมประหยัดไฟมากกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างอื่นมากกว่าถึง 3 เท่า ที่สำคัญราคาย่อมเยา เรายังสามารถใช้ฟังก์ชันหลักแสนในราคาเพียงหลักหมื่นได้อีกด้วย มาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 นะคะ หลายๆคนอาจจะมีภาพจำว่าเตียงปรับระดับไฟฟ้าเนี่ยจะต้องมีราคาเป็นหลักแสนขึ้นไป เพราะในอดีตจนถึงทุกวันนี้ใครที่จะสามารถเข้าถึงเตียงปรับระดับไฟฟ้าได้ จะต้องเป็นคนระดับ VIP เท่านั้น สังเกตได้ในตามในโรงพยาบาลเลยค่ะ ถ้าเป็นคนที่มีฐานะหรือเป็นผู้ป่วยพิเศษเนี่ยเขาก็จะได้ใช้เตียงปรับระดับไฟฟ้า ส่วนผู้ป่วยที่จัดอยู่เป็นผู้ป่วยทั่วไป ก็จะได้ใช้เตียงแบบปรับระดับแมนนวลหรือมือหมุนนั่นเอง วันนี้อีไลฟ์จะขอลงรายละเอียดเกี่ยวกับเตียงสุขภาพไฟฟ้าที่กรุด้วยเนื้อไม้กันนะคะ ซึ่งราคาจะขึ้นอยู่กับฟังก์ชัน วัสดุที่ว่าเนี่ยก็จะเป็นโครงสร้างที่กรุด้วยเนื้อไม้เนี่ยอาจจะเป็นไม้แท้หรือเป็นไม้เมลามีน แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าที่เขาเลือกใช้กันค่ะ ในส่วนของราคานะคะ เราจะเริ่มราคาจากเตียงไฟฟ้าที่ฟังก์ชัน 3 ไกลนะคะ ก็คือการปรับหัวท้ายหรือเป็นฟังก์ชันเริ่มต้นของเตียงไฟฟ้านั่นเอง ราคาเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 30,000 ถึง 50,000 บาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นส่วนของเตียงไฟฟ้าแบบ 5 ไกลนะคะ หรือเป็นแบบเดียวกับในโรงพยาบาล เป็นฟังก์ชันยอดนิยมมากเลยนะคะ เพราะจะเป็นฟังก์ชันที่ครอบคลุมทั้งผู้ใช้งานและก็ผู้ดูแลนั่นเองค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 50,000 ถึง 60,000 บาทนั่นเอง รู้หรือไม่เตียงไฟฟ้าไม่ได้กินไฟอย่างที่คิด ถึงแม้ลักษณะการใช้งานที่จำเป็นต้องเสียบปลั๊กทิ้งไว้ตลอดเวลา แต่ความจริงแล้วระบบไฟฟ้าจะเริ่มทำงานก็ต่อเมื่อกดรีโมทใช้งานขึ้นเท่านั้น โดยเฉลี่ยแล้วเตียงไฟฟ้าจะกินไฟไม่เกิน 5 บาทต่อวัน ประหยัดกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไป เช่น ตู้เย็น เครื่องปรับอากาศได้มากกว่าถึง 3 เท่า ไฟใต้เตียงถือเป็นสิ่งจำเป็น หากใครได้ศึกษาวิธีการสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีและปลอดภัยให้กับผู้สูงอายุนั้น ต้องคุ้นเคยกับในห้องควรมีแสงสว่างให้เพียงพอ โดยเฉพาะในเวลากลางคืนที่ผู้สูงอายุอาจจะต้องเข้าห้องน้ำหรือทำธุระฉุกเฉินในเวลานั้น ซึ่งปกติทั่วไปบางบ้านอาจจะใช้วิธีการเปิดไฟทิ้งไว้ตลอดทั้งคืน วิธีการนี้อาจจะใช้ได้ผลแต่ก็ไม่สะดวกสักทีเดียว ดังนั้นการที่ใช้ไฟใต้เตียงแทนการเปิดไฟทิ้งไว้ สามารถประหยัดไฟได้มากกว่า ไม่รบกวนสายตา เพราะแสงสว่างที่มากเกินไป แถมยังสะดวกกับผู้สูงอายุมากขึ้นอีกด้วย เตียงไฟฟ้าถือเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นหนึ่งที่ไม่ได้ต่างอะไรเลยกับโทรทัศน์ ตู้เย็น หรือเครื่องปรับอากาศ ดังนั้นหัวใจสำคัญก็คือมอเตอร์ ตัวที่จะวัดได้เลยว่าเตียงรุ่นนั้นๆมีคุณภาพดีหรือไม่ ดังนั้นก่อนตัดสินใจซื้อควรพิจารณาแหล่งที่มาแบรนด์ที่นำเข้าวัตถุประสงค์ โดยข้อมูลดังกล่าวเนี่ยจะต้องสามารถตรวจสอบได้ โดยทั่วไปหากเลือกใช้มอเตอร์ที่คุณภาพสูงอยู่แล้ว เตียงก็จะมีอายุการใช้งานได้มากกว่าถึง 10 ปีเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มอเตอร์เตียงไฟฟ้าที่ elife ได้เลือกมาเป็นแบรนด์นะคะ ก็จะเลือกใช้แบรนด์ของ d e v e r s Alkin จากประเทศเยอรมัน ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ผลิตมอเตอร์ให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าในวงการแพทย์โดยตรง ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง CT scan เตียงผ่าตัด โต๊ะปรับระดับไฟฟ้าต่างๆ คุณภาพเนี่ยค่อนข้างพรีเมียม ทำงานเงียบ smooth ที่สำคัญปลอดภัยกับสูงวัยอย่างแน่นอน สามารถเข้าไปเช็ครายละเอียดได้ที่ www.diversalkin.com ได้เลยค่ะ ขึ้นชื่อว่าเป็นเตียงไฟฟ้า เป็นเฟอร์นิเจอร์ขนาดใหญ่ต้องประกอบยากและขนย้ายลำบากแน่ๆ ไม่จริงเลยค่ะ เพราะเดี๋ยวนี้เตียงไฟฟ้าที่กรุด้วยเนื้อไม้นั้นจะมาในรูปแบบพับขนาดเล็ก แถมยังประกอบง่ายโดยไม่ต้องใช้ช่างผู้เชี่ยวชาญก็สามารถทำได้เช่นกัน ที่สำคัญนะคะ สามารถประกอบได้ในพื้นที่ที่จำกัด ซึ่งการที่มีลักษณะเตียงแบบนี้จะทำให้ประหยัดพื้นที่ ปัจจุบันเตียงไฟฟ้าออกแบบให้เหมือนเฟอร์นิเจอร์ทั่วไปทำให้การประกอบค่อนข้างง่ายไม่ซับซ้อนเลย สุดท้ายขอเสริมเป็นเกร็ดเล็กๆ น้อยๆนะคะ เกี่ยวกับราวกั้นกันตกค่ะ ซึ่งเตียงสุขภาพไฟฟ้าส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องมีกันอยู่แล้วนะคะ โดยเราสามารถเลือกได้ 3 วัสดุเลยก็คือ เหล็ก ไม้ และอลูมิเนียมค่ะ จุดประสงค์หลักของการมีราวกั้นนะคะ นอกจากจะสามารถป้องกันการตกเตียงแล้ว ยังสามารถเป็นที่ค้ำพยุงได้อีกด้วย หลักการเลือกราวให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดคือ เมื่อปรับราวลง ราวต้องระนาบอยู่กับเตียงพอดี ไม่เกิดช่องว่างระหว่างที่นอน หรือเกิดช่องว่างให้น้อยที่สุดนั่นเอง ซึ่งจะเป็นสาเหตุที่จะทำให้เกิดการหนีบและการตกร่องนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลประกอบการตัดสินใจเตียงไฟฟ้าที่ elife นำมาฝากในวันนี้ หากสนใจหรือต้องการทดลองสินค้าสามารถเข้ามาทดลองได้ที่โชว์รูม elife ได้เลยนะคะ ทาง elife นะคะ มีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษา และที่สำคัญสินค้าเนี่ยสามารถเชื่อถือได้ และมีแหล่งที่มาชัดเจนอย่างแน่นอนค่ะ